หากคุณกำลังสงสัยว่าทำไมค่าใช้บริการสูงกว่าปกติ เดือนที่แล้วโทรไปไหน ใช้เน็ตไปเท่าไหร่ สามารถเช็ครายละเอียดการใช้งานย้อนหลังได้ง่ายๆ ผ่าน myAIS ล็อกอินเข้าใช้งาน myAIS ด้วย MyID ของคุณ ที่เมนูด้านล่าง เลือก แพ็กเกจ ที่หัวข้อยอดรอบปัจจุบัน เลือกดูรายละเอียด และกดที่ดูรายละเอียดอีกครั้ง ระบุรหัส OTP ที่ได้รับ โดยสามารถเลือกรายละเอียดที่ต้องการดูได้ ไม่ว่าจะเป็นการโทร อินเทอร์เน็ต บริการเสริม และหากต้องการดูบิลย้อนหลัง ให้กดที่รอบบิลปัจจุบัน เลือกรอบบิลที่ต้องการดูรายละเอียด และหากต้องการดาวน์โหลดเพื่อเก็บเป็นรูปแบบไฟล์ PDF ที่มุมขวาด้านบน ให้กดที่ไอคอนรูป PDF จากนั้นกดดาวน์โหลด โดยสามารถขอรายละเอียดการใช้งานย้อนหลังได้สูงสุด 3 เดือน กดดาวน์โหลดได้เลย หลังจากที่ได้ดูรายละเอียดแล้ว ก็หมดความกังวลใจ ทุกอย่างก็คลี่คลายไปด้วยดี สะดวกง่ายจบ ครบทุกบริการ และความพิเศษมากมาย เพื่อคุณ